สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า เหมือนเดิมนะครับ ตามสัญญาเลยเนาะว่าน่าจะทำฉากจบนะครับ ถ้าเกิดทำทันนะว่าจริงๆ อยากจะทำฉากจบให้ครบ เก้า อันนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า task ของอีเวนต์เนี้ยมัน require แค่ เจ็ด ending นะครับ ก็คือแค่ เจ็ด อันก็ได้ของรางวัลครบแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ทันเวลานะ ถ้าทันเวลาผมจะ ทยอยทยอยทำมาจนครบ เก้า อันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปลดมาแค่ประมาณ ห้า อัน นะดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Hollywood Jewel กันก่อนนะครับ เป็น ฉากจบที่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ อีเวนต์เนี้ย จะเน้นไปด้านการ ลงค่า socialization นะครับ ก็คือตรง social ability นั่นแหละ ลงไปเยอะๆเลยนะครับ เน้นไปทางด้านนั้นก่อนเนาะ ซึ่งแล้วก็เดี๋ยว พอลงไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลดตัวของ Holopedia นะครับ ก็ ทำการปลดตัวของเวอร์ตินให้ครบสามครั้งก่อนนะครับเนี่ยกดอีเวนต์ของเวอร์ตินเนี่ยให้ครบสามครั้งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ กดเข้าที่ canteen หนึ่งครั้งนะครับ เกมจะทำการปลดตัวของ Holopedia มาให้นะ ซึ่งมาเดี๋ยวผม skip เลยแล้วกันนะครับเนี่ย พอหลังจาก ทอยลูกเต๋าอันนี้เสร็จมันจะมี ตัวของ Holopedia ขึ้นมาในหน้า meeting นะครับ ประมาณนั้นเนาะ
よかったです。
โอเคครับ แล้วก็การจะเล่นอีเวนต์ของ Holopedia ได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องเล่นเฉพาะตอน Evening Rest นะครับ หรือว่าตอนช่วง ค่ำๆหรือเย็นๆนะครับ นั่นแหละ มันจะมีอยู่สี่ phase ด้วยกันเนาะ ตอนเช้าตอนเที่ยง แล้วก็คาบเรียนช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงพักช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณนั้น นะ ในระหว่างนี้เราก็ใช้แต้มโฟกัสไปกับการเข้าห้องเรียนไปก่อนเนาะ ลงตัวของโซเชียลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการจะปลดฉากจบนี้ได้ต้องเล่นตัวของ บอนนี่นะครับ แล้วก็ใน Look Around เราก็จะเล่นตัวของ Library ประมาณนี้นะครับ ใช้สามตัวด้วยกัน Holopedia บอนนี่แล้วก็ Library นะครับ หรือไม่ถ้าเกิด เนี่ยครับ พอถึงช่วงเย็นก็ กดไปเลยนะครับ หรือถ้าเกิดมีช่วงที่ตัวของอ่าโฟกัสมันหมดนะครับ จะมาเล่นตัวของ น้องบอนนี่ก่อนก็ได้นะครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นจุดดำๆตรงนี้ครับ อันนี้มันจะยังไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่ๆเนาะ จะเป็นอีเวนต์เหมือนคล้ายๆฟาร์ม ค่าทักษะหรือ status ประมาณนั้น นะครับ บางทีเขาก็จะให้ค่าโฟกัสมาด้วยเนี่ย อย่างบอนนี่ อีเวนต์แรกเขาจะให้มาตั้งสิบห้าเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็เอาตัวของค่าโฟกัสเนี่ยมาอัพต่อเรื่อยๆ ประมาณนี้เนาะเนี่ยหรือว่าจะไปตัวของ Library ในอันแรกก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกัน มันจะเริ่มทอยเต๋าตั้งแต่อีเวนต์ครั้งที่สองเป็นต้นไปนะครับ อ่าเนี่ยแล้วพอมาช่วงช่วงค่ำก็เหมือนเดิมกด Holopedia เรื่อยๆ นะครับเราจะไม่ทำการเพิ่มค่า morality เนาะเดี๋ยวผมเรียกสั้นๆว่า moral แล้วกันนะครับเพราะว่าการเล่นอีเวนต์ตัวของอ่า Holopedia เนี่ยมันจะทำการลดค่า morality ลงเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่ไม่ได้เพิ่มตัวนี้ไปนะ จะเน้นค่าโซเชียลแล้วก็เพิ่มค่าอื่นๆนะครับให้มันแบบ พ้นขีด สองพัน แล้วกันนะครับเพราะว่าถึงเราเก็บตัวของเอ่อ achievement ครบสามแล้ว แต่ถ้าเกิดเกรดเราไม่ผ่านเนี่ย เราก็ไม่ได้ฉากจบนั้นอยู่ดีนะซึ่งเราก็ต้องอาจจะต้อง balance ไปด้วยนะครับประมาณนั้น แต่ช่วงนี้ยังไม่ต้อง balance เดี๋ยวผมจะลงตัวของโซเชียลไปเรื่อยๆก่อน นะครับประมาณนั้น มานี่ พอทีเนี้ยแต้มเริ่มเยอะแล้วเราก็เตรียมตัวดูเลยว่าเราจะไปเล่นอีเวนต์ไหนเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้นะผมก็คิดว่า บอนนี่เนี่ยน่าเล่นแต่ เปอร์เซ็นต์อาจจะยังไม่สูงมากถ้าสักประมาณ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะมีโอกาสพลาดที่สูงมากเอาจริงๆไหมเพื่อนๆ ตอนผม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะเอ้ยเก้าสิบเจ็ดดิตอนนั้นเก้าสิบเจ็ดเลยครับ มันมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะพลาดใช่ไหม ผมพลาดด้วย เกมแม่งโหดร้ายโคตรๆเลย สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมพลาดได้ยังไง นะครับซึ่งเดี๋ยวรอบนี้เราจะ play safe แล้วกัน ทำการพักผ่อนไปก่อนแล้วก็ฟาร์มตัวของเอ่อ ค่าโซเชียลแบบ สักประมาณเวลเวลสามผมว่าน่าจะกำลังพอดีนะครับ ขาดอีกสองแต้มอ่ะไปเดี๋ยวเราไป Holopedia เหมือนเดิม นะครับประมาณนี้เราก็ได้ค่า arcane มาด้วยแล้วก็ลบตัวของค่า moral แต่ทีนี้ค่า moral เราศูนย์อยู่แล้ว เราก็สบายๆไป โอเคครับเดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งแล้วก็ ทำอีเวนต์สักหนึ่งอันก่อนแล้วกัน โอเคครับแล้วก็ ลูกเต๋าสีเหลืองอะครับเวลาเรากดเข้าไปแล้วเราทอยเต๋าแพ้ เราจะยังวนกลับมาได้แต่แค่เราจะเสีย action นะครับเสีย action ไปฟรีๆนะซึ่งจริงๆอ่ะเราควรจะฟาร์มให้มันแบบเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาเล่นอีเวนต์ก็จะเป็นอะไรที่ safe กว่า เนาะแต่อันนี้ เราผู้เล่นสายดวงอยู่แล้วถ้าเกิดสมมุติเนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าผมผมผ่านไปได้อ่ะ เรียกได้ว่ามันจะจบไวขึ้นเนาะ แล้วผมสายเสี่ยงอยู่แล้ว ก็ต้องไปสิครับ โอเค เกินมาหนึ่งแต้มก็ยังถือว่าผ่านอยู่ดี นะครับแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่รีบมากอ่ะ ค่อยๆไปก็ได้นะไม่ต้องมาเสี่ยงนะครับมันจะได้ไม่ต้องแบบ ต้องไปรีมาใหม่นะ แต่เรามันสายดวงไงมันก็ประมาณนั้นนะครับเราก็ไปตัวของห้องสมุดต่อเลยแล้วกัน โอเคครับแล้วพอ ช่วงค่ำๆเราก็มากด Holopedia เหมือนเดิมเนาะ ทีเนี้ยพอช่วงเอ่อช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของเจ้าฮอลโลเนี่ยผมเรียกฮอลโลเลยแล้วกันเป็นบีดเลย นะครับเขาก็จะมีคำถามขึ้นมาทีเนี้ยเวลาเราตอบคำถามครับเราจะต้องตอบให้ดูแบบชัวร์ร้ายที่สุด นะก็คือแบบสมมุติอ่านี่คำคำถามมาแล้วนะครับก็คือเจ้าหมูตัวน้อยนะครับกับเจ้าไก่ตัวจ้อยกำลังทะเลาะกันเรื่องแครกเกอร์กันอยู่นะครับแล้วทีนี้ดันมีลูกหมีลูกหมีเดินผ่านมาแล้วก็ถามว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวลูกหมีเนี่ยควรจะทำอะไรนะครับข้อหนึ่งแชร์อาหารกันนะครับข้อสอง อ่าให้เขาต่อสู้กันไปนะครับส่วนข้อสามก็คือยุยงให้เขาสู้กันแต่ว่าเราก็ขโมยแครกเกอร์อยู่ดี นะครับซึ่งเนี่ยแหละมันดูชั่วร้ายสุดแล้วเนาะ ยุยงให้เขาตีกันแล้วเรายังขโมยแครกเกอร์ไปกินอีก นะครับประมาณนั้น เนาะแล้วก็มาข้อที่สองก็จะเป็น เจ้าเสือนะครับกับเจ้าเจ้าน้องแกะ กำลังแบบว่า ไปเจออันตรายเลยระหว่างแบบกำลังกำลังเที่ยวกันอยู่ นะครับข้อหนึ่งก็คือ กินลูกแกะเลยกำลังแบบหิวหิวอยู่พอดีนะครับส่วนข้อสอง ใช้พลังมิตรภาพเลยเรียกว่าโชเนนจ๋า นะครับฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันส่วนข้อที่สามนะครับ ลักพาตัวน้องแกะนะครับตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งไอ้ ลักพาตัวน้องแกะเนี่ยมันเหมือนจะฟังดู เขาเรียกว่าไงชั่วร้ายแต่ไม่ใช่นะกินมันชั่วร้ายกว่านะครับไป เราเลือกตอบข้อนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น หอยทากนะครับหวังว่าจะอยากแบบเอาชนะเจ้า นกอินทรีนะนกอินทรีกับ เจ้าแมว นะครับในการวิ่งนะ แล้วเขาจะทำยังไงถึงจะเอาชนะได้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือยอมยอมแพ้แล้ว <laughs> ข้อที่สองก็คือไปเกาะหลังเจ้า เจ้าแมว นะครับส่วนข้อสามก็คือ กินทั้งคู่เลยแล้วก็ไปคนเดียวนะครับซึ่ง <laughs> โอ้โห หอยทากหอยทากมันกินได้ยังไง นะครับแต่ว่านั่นแหละมันดูมันดูชั่วชั่วร้ายที่สุดเราก็ตอบอันนี้เลย โอเคครับ และทีเนี้ยถ้าเกิดเจ้า Hollow เนี่ยมันตอบว่า great เมื่อไหร่ นะครับ แสดงว่าเราผ่าน เราผ่านเลยแหละเราผ่านนะครับ นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านเนี่ยหน้ามันจะหยีหยีแยงแยงหน่อยนะครับ เราก็ต้องไปเล่นใหม่เลยนะ เราจะไม่มีโอกาสมาเล่นซ้ำแล้วนะครับ มันจะเป็นกากบาทเลย ไม่ใช่เป็น รูปส้มๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เราได้ตัวของ achievement มาแล้วนะครับ อ่า two face person นะครับ ตีสองหน้านั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นตัวของ Event Bonnie กันต่อนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่น อีเวนต์ Holopedia มาเสร็จแล้วเราจะ เล่นอีเวนต์ของ Bonnie ง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถกดดูที่เครื่องหมาย question mark ได้นะว่าในแต่ละอีเวนต์นะครับเขาต้องการอะไรบ้าง นะอย่างอันนี้เขาต้องการค่าโซเชียลเรานะครับ ซึ่งโซเชียลผมเลเวลสามใช่ไหม ทอยเต๋าตอนแรกมันเจ็ดแต้มที่ต้องการนะครับลบสามก็จะเหลือสี่อันนี้ก็เป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ขอละ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะอย่าพลาดเลยโอเคครับ ถือว่าเกมนี่ไม่ทรยศเรา ให้เราผ่านไปไวๆ นะครับประมาณนี้ นะแล้วเราก็จะกดไปเรื่อยๆเลยจนถึง อีเวนต์สุดท้ายนะครับ ไปไปเรื่อยๆ โอเคครับพอตอนนี้ช่วงเย็นแล้วแต่ว่าไอ้เจ้า Hollow เราแบบ เราตันแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วทีนี้เราเล่นอีเวนต์บอนนี่ให้จบเลยนะครับซึ่ง อ่าทีนี้พอเป็นอีเวนต์บอนนี่อันสุดท้ายอะครับมันจะใช้ตัวของค่า moral นะครับ morality กับ socialization เนาะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรามี socialize ที่สูงอยู่แล้วแล้วบวกกับการที่เราผ่าน achievement อ่าตีสองหน้านะครับ two face person มาแล้ว มันจะปรับให้กลายเป็นศูนย์เลยนะเพราะว่าห้าบวกแปดก็เป็นสิบสามแล้วมันเกินจากที่แต้มที่มันต้องการนะครับเราจะผ่านแบบชิวๆเลยนะ
うん、鳥肌が立つ。
โอเคครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตัวของ Guest Actress มานะครับเป็น achievement ที่สามเนาะเอ้ยที่สองนะครับยังไม่สามนะเพราะว่าสามเดี๋ยวเราต้องไปเอามาจากห้องสมุดกัน อ่าทีนี้อันนี้เป็นสอบกลางภาคเนาะถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆไม่อยากเสี่ยง อ่านได้เลยครับ <laughs> มันจะมีคำถามเหมือนเดิมแล้วก็คำตอบนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำ status มาดีมีตัว ผมจะเรียกมันว่า achievement แล้วกันเนาะถ้ามี achievement แบบเยอะนะครับมันจะทำให้เราแบบว่าแทบไม่ต้องไม่ต้องอ่านโจทย์อะไรพวกนี้แล้วก็เนี่ยครับมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าเนี่ยครับเลเวลผม tangible cognition นี่เลเวลหนึ่งเนาะ social นี่เลเวลห้าเลยอย่างเยอะแล้วก็ arcane นะครับมันจะลบเจ็ดให้ บวกกับ achievement สองอันก็คือลบแปดแล้วก็ลบสามนะครับรวมกันก็ จริงๆมันมันก็เกินแล้วเนาะมันเป็นสิบแปดเลยอะ แต้มมันต้องการสิบหกนะครับแล้วก็เนี่ยครับตัวของ question เมื่อกี้ที่เรา เอ่อที่เขาถามตอบเรามาถ้าเกิดเราตอบถูกเนี่ยมันจะได้ลบสามแต้ม ถ้าตอบกลางๆจะได้แค่สองแล้วก็ตอบ อ่าตอบผิดเนาะมันก็จะได้แค่ลบหนึ่งนะครับประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ผมก็ถือว่าดวงดีใช้ได้นะ ขนาดมั่วไปก็ยังมีสองข้อที่ได้สองคะแนนนะครับถือว่าใช้ได้ แต่ทีนี้มันต้องการศูนย์แต้มอะยังไงเราก็ผ่าน midterm อยู่แล้ว โอ้โหนี่มันสิ่งนักเดา โอเคครับมาเราได้ครบสองแล้วไปแล้วก็ไปเล่นตัวของ Library ให้มันจบๆกันไป นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุตินะสมมุติว่า Library อะครับเรา เราพลาดขึ้นมานะครับมันจะเข้า cutscene เนาะที่ มันมันไม่เชิง cutscene แหละมันคือ ถ้าเราพลาดอ่ะมันจะให้เรา battle แทนนะครับ อ่ามันจะใช้ตัวของโมลากับฟิสิกส์แต่เราไม่สนใจนะครับเพราะว่าเรามีตัวของ อ่า Two Face Person มาแล้วไปครับสุ่มดวง ถือว่าอันนี้อันนี้เราดวงดีนะเราดวงดีผ่านมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
なるほど。
เพื่อนๆไม่ผ่านแล้ว มันจะเข้าไปในโหมดสู้ปกตินั่นแหละครับก็คือเป็นแบบ ฆ่ามอนอะไรพวกนี้แล้วก็ยังผ่านมาได้อยู่นะ นะครับทีนี้ก็เล่นให้มันครบๆเลย นะครับอีเวนต์สุดท้าย อันนี้ไม่ต้องใช้อะไรแล้ว โอเคครับได้มาแล้ว person in the book นะครับอันสุดท้ายเลย ทีนี้เหลืออีกห้าวัน เรียกได้ว่าชิวๆแล้วนะอีกห้าวันอ่ะคือตอนนี้เราแค่ปั้นค่า status นะครับให้มันเกิน สองพัน ขึ้นไปเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อน อันนี้ถ้าเกิดแบบ ตีง่ายๆเราน่าจะมีประมาณพันหนึ่งแล้ว นะครับทีนี้ เราเก็บ achievement มาครบแล้วของห้องสมุดของบอนนี่แล้วก็ Holopedia ครบแล้วนะครับทีนี้เราก็เดี๋ยวไป เล่นมาทิลด้าแล้วกันเพราะว่ามาทิลด้าเนี่ยจะให้ตัวของ ค่า status เยอะมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับเรามี guest actress ถูกไหมเราก็ เรียกได้ว่าแบบสบายๆเลยบวก social life ที่เราทำมา เล่นอีเวนต์บอนนี่ เราก็เล่นมาทิลด้าไปด้วยเลย นะครับหรือไม่ถ้าเกิดสมมุติว่าค่าโฟกัสของเพื่อนๆเยอะครับจะไปเข้าคลาสก็ได้ได้เหมือนกัน นะครับแต่ทีนี้ผมค่อนข้างรีบ แล้วไปเลยแล้วกันมาทิลด้าแบบรัวๆจนถึงอีเวนต์สุดท้าย นะครับเพราะว่ามาทิลด้าเนี่ยจะให้ ตัวของค่า arcane เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ไปครับ speedrun เอาตรงๆไหมมันมันเหลือวันอีกเยอะมากเลย คืออันนี้เราปั้น status แบบชิวๆอ่ะ เราจะไปเปิด achievement ของตัวอื่นเพิ่มก็ได้ นะ แต่อันนี้คือแบบ เราสบายแล้ว อ่า นี่ครับ ก็คืออย่างที่บอกเนาะ ใช้ตัวของ Social กับ Arcane นะครับ แล้วก็มี เอ่อ Actress เพิ่มขึ้นมา เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็นี่ปลดตัวของ เอ่อ educational error ด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก อีเวนต์หนึ่งเลยนะ หรือไม่ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะเอาสอง เอ่อ สอง อีเวนต์ด้วยกันนะครับ ไปโซเนโตเพิ่มก็ได้นะ อันนี้เรียกได้ว่าสอง อีเวนต์แบบประกบกันเลย นะครับ มา นะครับ แต่ทีเนี้ย อีเวนต์ของ Sonetto ครับ จะใช้ค่าของ Tangible Connection เนาะ อาจจะไม่ได้ใช้เยอะ แต่ว่านั่นแหละ เราต้องลุ้นดวงอ่ะ ผ่านไหม ผ่านด้วย นะครับ หรือไม่เพื่อนๆจะ ถ้าเกิดจะเล่นสอง อีเวนต์พร้อมกันเลย ก็สามารถ ไปเพิ่มค่าไอ้ Tangible เพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเล่น อีเวนต์ของ Matilda กับ Sonetto ให้มันผ่านๆเลย นะครับ เนี่ยพอมาเป็นค่าสุดท้าย เราก็ต้องลุ้นดวงแล้วนะ อ้าว แล้วเราไม่ต้องลุ้นดวงด้วยนะครับ เพราะว่าใช้ Get Actress เหมือนกันนะครับ บวก Tangible กับค่า Social ด้วย โห ไม่ต้องลุ้นเลย เนี่ยครับ แล้วพอทีเนี้ยเราได้ Emerging มาด้วยนะครับ สองอันเลยนะ เรียกได้ว่าตอนนี้เรา สามารถจบสอง อ่า สองฉากจบได้ในครั้งเดียวเลยนะครับ ก็คือเรามี Two Face นะครับ มี Guest มี Person มี Education แล้วก็ Imagine นะครับ Emerge นะครับ เนี่ยครบแล้ว อ่า ห้าอันนะครับ ทีนี้เราก็แค่ปั้นตัวของ เอ่อ ค่า status ให้มันแบบ ทะลุหลอดเลย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆจะเอาเกรด A อะครับ ค่า status ตรงเนี้ยต้อง สองพันหนึ่ง นะ บวกยังไงก็ได้ให้มัน สองพันหนึ่ง อะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะ ได้เกรด A เพราะว่า ทำกลางภาคมันจะได้ สองร้อย ถ้าเกิดผ่านนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านเราก็จะศูนย์เลยนะครับ ส่วนถ้าปลายภาค ถ้าเกิดเราผ่านเราจะได้ สามร้อย นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้เราเหลือใครอีก เราเหลือ Tooth Fairy เราจะเอาให้ครบเลยไหม <laughs> ครับ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ มันเหลือวันอยู่แค่สองวัน ทีนี้เราก็ เอา อ่า เราเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าผมกดตัวของไอ้นี่ก่อนละกัน ผมกด Arcane ไปก่อน นะครับ กดไปสองรอบนะ มันจะได้ ค่า Arcane ครบพอดี โอเคครับ หกร้อยแล้ว แล้วก็ take class นะครับของ Arcane เนี่ย มันจะไม่เสียค่าโฟกัส แต่ว่าจะเพิ่มค่าโฟกัสแทนนะ ไปครับ แล้วก็กดตัว Common Sense กันต่อ ทีนี้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมว่าผมพักก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมัน มันไม่สำเร็จอะครับ เราจะไม่เสียค่าโฟกัส แล้วก็ได้ค่า status ที่น้อยด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ กดพักก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงไหมนะ ก็จะเป็นนับก่อนนะครับ ห้าร้อย หกร้อย นะครับ พันหนึ่ง พันแปด พันเก้า ขาดอีกนิดนึงครับ ขาดอีกนิดนึงก็น่าจะเกรด A แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มค่าอะไรดี เราเหลือฟิสิกส์ใช่ไหม ถ้าเกิดฟิสิกส์อะครับ กด Tooth Fairy ก็ได้ เพราะว่า กด Tooth Fairy สองครั้งแรกมันจะเป็นแบบ ไม่ใช่อีเวนท์ที่มันต้องการแต้มอะไรนะครับ เนี่ยสองอันเนาะ กดเล่นไปก็ได้ โอเค เดี๋ยวนะ เรากดมา กดให้ครบเลยก็ได้มั้ง ตอนแรกผมคิดว่าจะกดสักสองอันให้มัน ค่าฟิสิกส์มันแบบสักสองนะครับ แต่ทีนี้แบบเราเหลืออีกวันเดียวแล้วก็กดกดไปแล้วกัน เพราะว่าเราทำ status มาค่อนข้างดีนะครับ แต่ทีนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ทำฟิสิกส์มาเนี่ย เราจะลุ้นดวงแล้วก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา มาดูกัน เราจะผ่านไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ผ่านด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย <laughs> โอ้โห เรียกได้ว่ารอบนี้มากับดวง นะครับ เพราะว่าตอนผมเล่นนอกรอบอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเปอร์เซ็นต์ผ่านนี้แทบแบบเรียกได้ว่าไม่มีเลย โอ้โห พอรอบนี้มาเล่นแล้วแบบดวงดีใช้ได้นะครับ อ่ะ หมดแล้ว พอเราทำเกรดมาดีมีตัวของ achievement เยอะนะครับ แทบไม่ต้องอ่านเลยนะ เนี่ยครับ มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคครับ ไป ไปกันต่อ โอเคครับ เนี่ยได้มา สามร้อย แต้มนะครับ บวกกับ เกรดที่เราทำมาเพิ่มทักษะนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเกิด สองพันหนึ่ง แล้วบวกกับสอบกลางภาคกับปลายภาคนะครับ มันจะกลายเป็น สองพันหก เนาะ แต่ทีนี้พอทำเกินมามันก็กลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย เลย <laughs> ได้เกรด A ขึ้นมาซะอย่างนั้น โอเคครับนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เป็นการปลดล็อกฉากจบของ Hollywood นะครับ แล้วก็บวกกับเอ่อ Eleven Day ไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้ง Emerging กับ ตัวของ Educational ด้วยนะครับ ทั้งสองฉากจบเลย นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไง ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางช่องเนาะ ครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ